สวัสดีครับผมอาจารย์วสันต์คลิปนี้ผมจะพามาดูนะครับรถ3ล้อไฟฟ้าและรถ4ล้อไฟฟ้าของ K-Lion ว่ามันจะมีความเหมือนกันยังไงหรือมีความแตกต่างกันยังไงถ้าพร้อมแล้วเรามาดูด้วยกันเลยดีกว่าอย่างที่ 1 พื้นฐานการออกแบบตัวรถเราจะเห็นได้ว่านะครับรถ3ล้อไฟฟ้าเนี่ยนะครับมีพื้นฐานการออกแบบมาจากรถจักรยานหรือรถจักรยานยนต์นะครับที่เรารู้จักดีคือ bicycle หรือว่ามอเตอร์ไซค์นั่นเองนะครับแต่สำหรับรถ4ล้อไฟฟ้าเนี่ยนะครับจะมีพื้นฐานการออกแบบมาจากนะครับยานยนต์ชนิดหนึ่งเราเรียกกันว่า mobility นะครับยกตัวอย่างเช่น wheelchair เป็นต้นนะครับนำมาติดมอเตอร์นะครับและได้กลายเป็น4ล้อไฟฟ้าดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าทั้งสองแบบเนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับต่อมานะครับอย่างที่2ครับคือระบบรองรับแรงสั่นสะเทือนครับรถ3ล้อไฟฟ้าเนี่ยนะครับด้านหน้าตัวรถเนี่ยนะครับเป็นการออกแบบนะครับคล้ายๆจักรยานยนต์นะครับคือเป็นโช้คหน้า telescopic นะครับตะเกียบคู่นะครับซึ่งให้ความนุ่มนวลเนี่ยมากกว่านะครับมีระยะชักช่วงยุบเนี่ยเยอะกว่าครับแตกต่างจากรถ4ล้อไฟฟ้านะครับซึ่งเป็นแบบชนิดที่เราเรียกกันว่าปีกนกคู่บนล่างนะครับ double wishbone แต่เป็นแบบ mini size นะครับจึงทำให้ช่วงยุบเนี่ยน้อยกว่านะครับการรองรับแรงสั่นสะเทือนเนี่ยจะสู้รถ3ล้อไฟฟ้าไม่ได้นะครับอันนี้ก็เห็นความแตกต่างเลยครับอย่างที่3นะครับความเร็วของตัวรถรถ3ล้อไฟฟ้าเนี่ยนะครับจะมีรูปทรงนะครับที่ทำความเร็วนะครับได้มากกว่ารถ4ล้อไฟฟ้าในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับอยู่ 5% ครับเนื่องจากแรงลมมาปะทะด้านหน้าเนี่ยน้อยกว่าครับสำหรับรถ4ล้อไฟฟ้านะครับจะมีรูปทรงด้านหน้าเนี่ยออกไปทางเหลี่ยมเล็กน้อยดังนั้นเนี่ยนะครับแรงต้านทานของลมเนี่ยนะครับจะทำให้รถ4ล้อไฟฟ้าเนี่ยวิ่งได้ช้ากว่ารถ3ล้อไฟฟ้าประมาณ 5% ครับอย่างที่ 4 ศูนย์ล้อและศูนย์ของตัวรถรถ3ล้อไฟฟ้านะครับจะมีลักษณะของศูนย์ล้อเนี่ยนะครับเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนะครับเลขาคณิตนะครับซึ่งเป็นศูนย์เฉพาะของตัว3ล้อไฟฟ้าเองนะครับซึ่งจะแตกต่างจากรถ4ล้อไฟฟ้านะครับรถ4ล้อไฟฟ้าเนี่ยนะครับจะมีศูนย์ล้อคล้ายๆกับรถยนต์ครับอันนี้เราสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนครับอย่างที่ 5 รูปทรงและดีไซน์การออกแบบนะครับรถ3ล้อไฟฟ้าเนี่ยนะครับถูกออกแบบมานะครับให้มีรูปทรงนะครับรูปร่างเนี่ยคล้ายๆกับรถจักรยานยนต์นะครับโดยเฉพาะด้านหน้าเนี่ยนะครับจะมีรูปทรงที่เพรียวลมนะครับและมองดูเหมือนกับจักรยานยนต์นะครับสำหรับรถ4ล้อไฟฟ้าเนี่ยนะครับถ้าสังเกตดูให้ดีนะครับจะมีการออกแบบนะครับคล้ายๆกับรถขนาดเล็กนะครับซึ่งเป็นรถยนต์แบบชนิด city car นั่นเองนะครับอันนี้มองเห็นได้อย่างชัดเจนครับอย่างที่ 6 ฐานล้อนะครับสำหรับฐานล้อของรถ3ล้อไฟฟ้าเนี่ยนะครับจะมีลักษณะนะครับไม่ว่าจะเป็นความกว้างนะครับของล้อหลังหรือด้านหน้านะครับจะมีลักษณะแคบกว่า4ล้อไฟฟ้านะครับแต่มีคุณสมบัติที่ดีอย่างหนึ่งนะครับคือทำให้การบังคับเลี้ยวที่ handlebar ขณะขับขี่เนี่ยนะครับง่ายและว่องไวกว่าครับสำหรับรถ4ล้อไฟฟ้าเนี่ยนะครับจะมีฐานล้อทั้งทางด้านหน้าด้านหลังเนี่ยนะครับค่อนข้างกว้างกว่ารถ3ล้อไฟฟ้านะครับรวมไปถึงมีความยาวของ wheelbase เนี่ยมากกว่าด้วยนะครับจึงทำให้การบังคับเลี้ยวเนี่ยค่อนข้างจะช้ากว่ารถ3ล้อไฟฟ้าแต่ทำให้เกิดความมั่นคงมากกว่าครับอย่างที่7นะครับรัศมีวงเลี้ยวรถ3ล้อไฟฟ้าเนี่ยนะครับมีลักษณะก็คือล้อหน้าล้อเดียวเนี่ยจึงทำให้มีวงเลี้ยวเนี่ยคล้ายๆกับรถจักรยานยนต์นะครับทำให้วงเลี้ยวเนี่ยแคบกว่านะครับรถ4ล้อไฟฟ้านะครับ ดังนั้นนะครับเมื่อทำการขับขี่เข้าตามตอกซอกซอยเนี่ยจึงทำให้ง่ายและสะดวกครับสำหรับรถ4ล้อไฟฟ้าเนี่ยนะครับเนื่องจากว่ามันมีล้อหน้าด้านหน้า2ล้อนะครับจึงทำให้วงเลี้ยวเนี่ยมันกว้างกว่าดังนั้นเมื่อทำการขี่เข้าตอกซอกซอยเนี่ยมันจะมีวงเลี้ยวที่กว้างกว่ารถ3ล้อไฟฟ้าเนี่ยเล็กน้อยครับสุดท้ายนะครับอย่างที่8ครับอุปกรณ์ควบคุมตัวรถและด้านท้ายรถครับแม้ว่ารถ3ล้อไฟฟ้าและ4ล้อไฟฟ้าเนี่ยจะมีหลายๆอย่างนะครับที่มีความแตกต่างกันแต่สิ่งที่เหมือนกันนะครับก็คืออุปกรณ์ควบคุมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรือนไมล์นะครับแสดงผลสถานะหรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ควบคุมสวิตช์เปิดไฟหน้าไฟหลังไฟเลี้ยวไฟท้ายแตรแม้แต่กระทั่งตัวเบาะและบริเวณด้านท้ายรถเนี่ยนะครับจะมีความเหมือนกันทั้งหมดเลยครับด้วยความที่มีอุปกรณ์นะครับในการควบคุมตัวรถและบริเวณด้านท้ายเหมือนกันนี่ครับจึงทำให้รถ3ล้อไฟฟ้าและรถ4ล้อไฟฟ้าเนี่ยใช้งานได้ง่ายเหมือนกันครับ